สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 9 กันยายน 2564 หรือวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี วันนี้ตอนเย็นเรามีหวยลาวด้วยนะ ถ้าวันนี้แก้วขยัน <laughs> ใช้คำว่านี้ขยันนะ เย็นนี้ก็จะไลฟ์สดแนวทางการเสี่ยงโชคของลาวกับฮานอยนะ ฝากติดตามด้วย แล้วเมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็ปล่อยปลาด้วยอนุโมทนาสาธุกันด้วยเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงกับแก่พวกคุณกันบ้างนะ เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ให้ซื้อ เลขสมุดบัญชีเงินฝากที่ค้าขายได้โอนเงินเข้า แต่ถ้าคุณเป็นลูกจ้างทั่วไปก็รับเงินวันนี้รับเท่าไหร่ก็ซื้อเลขอันนั้น แต่ถ้าคุณทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศก็ให้ซื้อรหัสพนักงานวันเริ่มต้นการทำงานหรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้นะคะ นี่วันอาทิตย์นะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชค ให้ลาภให้สิ่งที่ดีๆแก่คุณค่ะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ วันนี้ซื้อเลขการทำงานเหมือนกัน แต่วันนี้ค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องกดดันค่อนข้างเยอะ ต้องค่อยๆแก้ ค่อยๆวางแผน เดี๋ยวทุกอย่างจะดีนะคะ คนวันอังคาร วันพุธให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึก ไว้ใจและสนิทสนมและมีอายุน้อย ย้ำนะอันดับแรกคือสนิทสนมไว้ใจ แล้วก็มีอายุน้อยกว่าคุณ อายุมากกว่าแก่กว่าไม่เอาอายุน้อยๆนะ หรือถ้าในบ้านหลังนั้นมีลูกมีหลานอยู่ คุณก็เลือกหลานหรือลูกคนที่คุณสนิทที่สุดไว้ใจที่สุดมา1คนนะคะ แต่ถ้าในบ้านหลังนั้นไม่มีเลยมีคุณอยู่อาศัยคนเดียว คุณก็ซื้อเลขที่ตัวเองชอบนะคะ คนวันพุธ ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสและวันศุกร์2วันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขการเดินทางย้ำพฤหัสกับศุกร์ซื้อเลขการเดินทาง วันนี้การเดินทางจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะ วันเสาร์อุ้ยแม่ไพ่กระเด็น <laughs> ไม่ได้ว่าไพ่กระเด็นเฉยเลย แต่จะบอกว่าวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาวันนี้การเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ย้ำการเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้าจำได้ว่าจบปีการศึกษาอะไรก็ซื้อเลขอันนั้น หรือรหัสนักเรียนนักศึกษาถ้าจำได้ซื้ออันนั้น หรือเกรดเฉลี่ยจำได้ซื้ออันนั้น แต่ถ้าเราจบมานานและจำไม่ได้ก็ซื้อเลขการเรียนการศึกษาของคนใกล้ตัวคุณก็ได้ อย่างเช่น ระดับชั้นเรียนเลขที่เรียนของลูกก็ได้นะคะ โอเค ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ